สวัสดีครับ เทอมนี้ผมต้องสอนวิชาใหม่นะครับ Refrigeration เทอมนี้นี่หมายถึงเทอมหนึ่งของปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทีนี้ ก็คุยกับอาจารย์ผู้สอนหลักเนาะอาจารย์โอ๊ตนะเกียรติศักดิ์คู่วรัญยู ก็จะมีหนังสือที่เราจะใช้อ้างอิงอยู่สามเล่ม ทีนี้ผมเลือกที่จะเริ่มอ่านจาก เล่มนี้นะครับ เพราะว่าสแกนคร่าวๆแล้วน่าจะ อ่านง่ายหน่อย แล้วก็เหมือนดูแบบเขาปูเบสิก ให้ ให้ให้เราอ่านตามได้ง่ายนะครับ นี้เป็นหนังสือ ของ ผู้เขียนสามคนนะครับ G F Hundy นะครับ A R Trott แล้วก็ T C Welch นะครับ เขาเขียนชื่อหนังสือว่า Refrigeration Air Conditioning and Heat Pumps นะครับ ก็เป็น Edition ห้า ไปแล้วนะครับ นะเป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่ห้า ก็ไหนๆผมจะต้องเตรียม ไหนๆผมจะต้องอ่านเล่มนี้เพื่อเตรียมสอนอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าอ่านไปแล้วก็อัด เก็บไว้ด้วยว่าตัวเองอ่าน อะไรไว้นะครับ แล้วก็เผื่อเดี๋ยวจะได้แชร์ให้นักเรียน อ่าน เอ่อเรียกว่าอะไรแชร์ให้นักเรียนแบบ เอ่อ ใช้ดูใช้ฟังใช้อ่านตามได้ด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเพื่อการเรียนรู้นะครับ ไม่ได้เอามาทำเพื่อการพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็เป็นการอ่านสดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่าอ่านเพื่ออัดจริงๆอะแต่แต่ว่าอ่านเพื่อเตรียมสอนก็เลยคิดว่าอ่านแล้วเก็บไว้อัด อ่านแล้วอัดเก็บไว้ด้วยก็น่าจะดีนะครับ ก็เริ่มต้นหน้าปกก็ประมาณนี้เนาะเขาก็มี รูปของ chiller มีพวก อันนี้เป็นวัฏจักรอัดไอนี่ละมั้งนะ แล้วก็ นี่คงเป็นตู้คอนเดนเซอร์หรือตู้เย็นอะไรบางอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ เข้ามา ปกในนะครับ เริ่มต้นเขาก็เริ่มด้วยหน้านี้นะครับ บอกว่า มันมีสามคำใช่ไหมครับ หน้าปกมี refrigeration air conditioning แล้วก็ heat pump นะครับ ก็จะดูว่าเขานิยามว่ายังไงบ้างเนาะ refrigeration เนี่ย ความหมายก็คือเป็นกระบวนการในการ กำจัดความร้อนเลยนะครับ อันนี้คือนิยามพื้นฐาน ภาษาไทยเรียก refrigeration ว่าการทำความเย็นนะครับ เขาก็ให้ความหมายว่าเป็นกระบวนการการนำความร้อนออกไปนะครับ Air conditioning ภาษาไทยเรียกว่าการปรับอากาศนะครับ อันนี้ความหมายของเขาก็คือบอกว่าเป็นรูปแบบของการ บำบัดอากาศนะ treatment ก็คือการทำอะไรบางอย่างกับอากาศนะครับ ซึ่ง อุณหภูมิ ความชื้น การระบายอากาศ ความสะอาดของอากาศเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะถูกควบคุม ในขอบเขต นะที่กำหนดโดยความต้องการนะครับ ของ บริเวณ ที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับ ที่เราต้องการปรับอากาศนะครับ นั่นก็เป็นการทำอะไรบางอย่างกับอากาศนะผมใช้คำว่าบำบัดหรือว่าการปรับสภาพนะ treatment นะครับ ปรับเรื่องอะไรก็เนี่ยครับอุณหภูมิความชื้นการระบายอากาศอากาศสะอาด ปรับที่ไหนปรับที่ enclosure ก็คืออยู่ในบริเวณปิดอันหนึ่งนะซึ่งเราต้องการปรับอากาศต้องการปรับสภาพมันนะครับ นี่เขาก็ไปเอานิยามมาจากตรงนี้นะ นี่น่าจะเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ British หรือเปล่านะครับ ตัว B ตัวนี้นะครับ ส่วน heat pump นะครับ ภาษาไทยแปลตรงๆเลยก็คือปั๊มความร้อนนะครับ ปั๊มความร้อนนิยามคือ เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่แยกเอาพลังงานนะครับ จากแหล่งซึ่งมีอุณหภูมิต่ำ นะครับ แล้วก็ทำให้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ เอาใหม่สามารถทำให้มัน สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานความร้อนที่เป็นประโยชน์ได้นะที่อุณหภูมิสูงกว่านะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ดึงเอาพลังงานจากแหล่งอุณหภูมิต่ำ ไปใช้ประโยชน์ในแง่ของความร้อนนะครับ ในที่ที่อุณหภูมิสูงกว่า นี้ก็เอามาจากน่าจะเป็นหนังสือนะครับ อาร์ ดี ของ อาร์ ดี Heap เมื่อปี แปดสิบสอง นะครับ อ่ะนี่เป็นปกในเขาก็ นิยามให้เห็นเลยว่า สาม อย่างเนี้ยนะครับ Refrigeration Air Conditioning แล้วก็ Heat Pump เนี่ยคืออะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะผมอ่านหนังสือที่ผมอ่านละเอียดถึงบทนำเลยนะ จะได้ ปูพื้นความคิดได้นะครับ แล้วก็ผมอ่านแบบเหมือนซอยเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้นะอาจจะแบบย่อหน้าละคลิปอะไรแบบนี้มันก็จะได้แบบ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มอ่าน บทนำกันนะครับ